ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ผม Mr.morgan มาอยู่ที่นี่ครับโอ้โหแดดก็กำลังดีครับนี่ผมมี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการจัดสวนเรื่องของต้นไม้มาอยู่ด้วยนะครับเป็น ลูกแม่โจ้ด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่มอร์แกนครับ
ครับผม
สินชัยผาสุขภูมิทัศน์รุ่น61นะฮะรหัส09
61นี่ท่านภูมิทัศน์รุ่นอะไรครับ
ภูมิทัศน์รุ่น13ครับ
13ใช่ไหม
13ก็เป็นน้องพี่มอร์แกนอยู่3ปี
โอ้โห
อ่า
อย่าพูดอย่างนั้นเลยทำให้ผมดูแก่ไป <laughs>
<laughs>
จบภูมิทัศน์เรียนจบแม่โจ้ปุ๊บ มาทำอย่างนี้เลยไหม
ไม่ครับพี่ ผมก็จับพลัดจับผลูเหมือนกันก็ไปทำงานของส่วนราชการอยู่ประมาณ8ปี
เอาเลย
ของกรมอุทยาน
แล้วตอนนั้นเป็นแบบเหมือนข้าราชการไหม
อืม ยังครับยังตอนนั้นยังเป็น ลูกจ้างชั่วคราวซึ่งกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่าอัตราเขาเรียกว่าอะไรปัจจุบัน
อัตราจ้างอะไรเงี้ย
อันใช่อัตราจ้าง
แล้วเราไปทำเป็นตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งเกี่ยวกับงานภูมิทัศน์นี่แหละฮะ
อ๋อยังอยู่สายนี้อยู่
ยังอยู่สายนี้
ไปทำอยู่8 ปี
ไปทำอยู่8ปีก็ทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ว่าชีวิตเราควรจะไปทางไหน
อืม
ความต้องการเราอยู่ตรงไหนความสุขเราอยู่ตรงไหนมากกว่า
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจออกมาทำในสิ่งตัวเองรัก
อ๋อก็คือทำอยู่8 ปีแล้วเปลี่ยนงาน
ใช่ครับใช่
มาทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ครับ
ลงเลยไหมลงงานของตัวเองเลยไหมเปิดบริษัทเลย
ลงเลย ก็ร่วมกันกับเพื่อนครั้งแรกร่วมกันกับเพื่อนรุ่น61 62
ภูมิทัศน์เหมือนกัน
ชาภูมิทัศน์เหมือนกัน
อ๋อ
ทำที่ห้วยแก้ว
ครับ
ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับก็ทำไม้ใหญ่เหมือนกัน ทำอยู่หลายปีตรงจุดนั้น6-7ปี
ครับ อืม
แต่ที่มาทำ เดี่ยวของตัวเองนี่ประมาณ4ปี
ครับ
ที่เริ่มทำ
มาตั้งเป็นของตัวเองแล้วคราวนี้
ใช่เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ใกล้บ้านการ service ลูกค้าง่ายกว่า กับ
อ๋อ ออกแบบตกแต่งจัดสวนทั่วไป
ครบวงจรแล้วครับงาน landscape ครบวงจรเลย ระบบน้ำระบบไฟ น้ำตกลำธาร
ครับ
สปริงเกอร์ทุกอย่าง
ทำหมด
ทำหมดครับ
แต่ผมเห็นว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ
คือถนัดด้านนี้หรือไง <laughs> หรือถนัดแบบต้นใหญ่
ถามว่า ต้นใหญ่เนี่ย
เออ
มันเป็นความชอบเนาะชอบส่วนตัวมันเป็นศิลปะครับ ไม้คือศิลปะ
ครับ
ฉะนั้น มันเป็นการเสพความสุขที่เราเสพแล้วเราได้แบ่งปันแล้วเราเจอคนที่ต้องการเหมือนเราเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
ก่อนที่จะมาทำเราไม่รู้เลยว่าตลาดพวกนี้ยังมีคนต้องการ มากขนาดนี้ครับ
คุณผู้ชมคืออย่างนี้หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะการจัดสวนเนี่ย หนึ่งก็คืออาจจะปลูกต้นไม้เล็กๆๆๆสองคือเอาต้นไม้ที่มันเติบโตมาเรียบร้อยแล้วมาลงปึ้งเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่อะ
ทางคุณสินชัยก็จะดีไซน์ออกมาแล้วอยากได้แบบไหนอะไรยังไงปุ๊บออกแบบมาให้เรียบร้อยผมอยากจะเนรมิตเลยเอาต้นใหญ่มาเลย
ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่ก่อน
ถ้าไซส์นี่ก็หลักร้อยปี
เนี่ยนี่คือต้นมะขาม
ต้นมะขาม
อยากได้ต้นแบบเนี้ย เอามาลงที่สวนผมเลย
ใช่ครับซื้อเวลาซื้อเวลา
<laughs> จะให้ผมรอไอ้โตไม่ได้
จะให้รอมันเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ เราก็ไปเอาต้นนี้มาเลย
ใช่ครับ
วิธีการมาปลูกคุณสินชัยก็จะไปจัดการมาคราวนี้ เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาปลูกเนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันแตกต่างกันมากไหมกับต้นเล็กๆอ่ะเวลาปลูกอ่ะ
แตกต่างก็คือการเจริญเติบโตจะช้ากว่า ความสวยงามจะอยู่ได้นานกว่า
อ๋อ
เรื่องรูปทรงเรื่องรูปร่างเฉดสีต่างๆลูกค้าเลยชอบต้นใหญ่มากกว่าต้นเล็ก
ครับ
ถ้าลูกค้ามีกำลังนะ
ครับ
ครับ
ไอเนี้ยเดี๋ยวมาดูครับคุณผู้ชมต้นไม้นี่ อย่างนี้นี่คือ นี่อายุต้องมากมายเลยนะ
หลักร้อยปีครับหลักร้อยปี
นี่แหละฮะ แล้วที่เราตัดนี่คือเราตัดตกแต่งไว้
เราตัดตกแต่งไว้ เราคิดว่าฟอร์มไม่น่าจะเป็นที่ต้องการของลูกค้านะ
ครับ
แล้วก็ตัดแต่งไว้
แล้วรากมันที่เราขุดมานี่คือ เราล้อมเอาไว้
เราล้อมไว้แล้วรากพวกนี้ก็จะเป็นรากแขนงที่ออกมาใหม่เนาะ
ครับ
พอรากแก้วก็ถูกตัดซึ่งไม้อายุเยอะระบบรากเขาจะไม่แข็งแรง
นี่มันไม่ตายเหรอฮะมาอย่างเงี้ย
ไม่ตายครับพี่ไม่ตายไม่ตายฮะเพราะเรามีขั้นตอนมีวิธีการ
ไม่ตายนะ
มีกลุ่มของ น้ำยาอะไรต่างๆช่วยอยู่
นี่อย่างกรณีอย่างเงี้ย ลูกค้าอยากได้ต้นนี้ ลูกค้าให้เราหาให้หรือลูกค้าไปหาเองหรือยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเดิน ตะเวนหา
อ๋อ
แต่ละสวนในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
ครับนี่ประเด็นที่หนึ่งคือลูกค้าจัดการเองประเด็นที่สองคือถ้าเราออกแบบ ในสวนเราไม่มีเราก็ตะเวนหาเหมือนกัน
สมมุติว่าไปที่สวนเราอะเรามีสวนของเราเองไหมที่จะมีไม้อย่างผมเห็นนะ
ครับ มีครับเรามีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ไม้ไอ้ไม้ผลัดใบไม้ผลัดใบชนิดของไม้ที่ลูกค้ากำลังนิยมเทรนต่างๆเรามีไว้รองรับลูกค้าทุกอย่าง
อ๋อ ไปที่สวนก็เลือกได้ด้วยเหมือนไปช้อปปิ้งต้นไม้
ใช่ ครับ ใช่ครับ เราให้ลูกค้าเข้าไปแบบชิลๆเหมือนเดินห้างเลย
โอ้
เออซื้อไม่ซื้อว่ากันอีกทีหนึ่ง
โห
เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ
ออกมาตั้งใช้ชื่อว่าอะไร
สวนแม่วางการ์เด้นครับ
แม่วางการ์เด้น
ใช่
แม่วางนี่ก็อยู่แถว
ติดกับอำเภอสันป่าตอง
ครับ
กับทางไปทางดอยอินทนนท์
เราต้องมีพื้นที่เยอะไหมในการปลูกต้นไม้พวกนี้
ตรงนั้นประมาณ 10 กว่าไร่ฮะ
10 ไร่สำหรับ
วางต้นไม้ใช่ใช่ครับ
ปลูกต้นไม้แบบนี้นะฮะ ลูกค้าก็มาช้อปปิ้งได้เลย
ใช่ครับ
ผมอยากได้ต้นนี้แล้ววันนี้มาถึงปุ๊บสิ่งที่เราเห็น มีเครนมา
ใช่แล้วก็เครนก็ต้องเหมาะสมกับหน้างานตัวนี้เป็นตัว50 ตัน อ่า
คือการยก50 ตันได้
ใช่ ไม้นี้ไม่หนักมากตัวนี้ก็3
ต้นไม้ใหญ่ๆ
ตันกว่า
3 ตันกว่า
แต่เวลาน้ำหนัก แรงกดแรงอะไรของ การยก
วิธีการปลูกค่อนข้างจะซับซ้อนไหมอย่างนี้
ก็มีผล ก็พอสมควร ครับ ก็ทำยังไงให้ไม้อยู่ได้นานกินน้ำได้อิ่ม ไม่แฉะเกิน ไม่แห้งเกินก็จะมีตัวส่วนผสม
เรามาปลูกเนี่ยเราต้องรับประกันให้เขาไหม
ส่วนใหญ่1 เดือนครับ
รับประกัน1 เดือนว่าถ้าตายใน1
ใช่ใช่
เดือนเนี่ย
เรายินดีเปลี่ยน
รับผิดชอบ คือส่วนใหญ่แล้วลงแล้วเนี่ยมันก็จะรอดอยู่แล้วใช่ไหม
รอดครับถ้ามีน้ำให้เพราะเราตั้งอยู่บนดินมันยังรอดเลยนี่มาลงดินยังไงก็รอด
อ๋อนี่ที่สวนเนี่ยมันจะวางอยู่บนดิน
อ่ะ ใช่วางอยู่บนดินรดน้ำวันละครั้ง
ต้นไม้เหล่านี้คือเราต้องไปหาซื้อ
เราต้องไปซื้อมาจากภาคอีสานเนาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาสต็อกไว้ อ๋อ
ของเราเดินทางเป็นพันๆโลต่อแต่ละต้นเนาะ
ไปเก็บมา
ใช่ ไม่ใช่ไม้ทางเหนือนะฮะทางอีสานหมดเลย
อ๋อเราไปหามาเจอต้นนี้สวยซื้อมา
ใช่ต้นไหนเข้าตาเราคิดว่ามาแล้วจะทำตลาดได้เราก็
สต็อกไว้
ซื้อเก็บไว้
นี่เนี่ยต้นอย่างเนี้ย
คน
เขาขายกันแพงไหม
ก็ออกประมาณหลักแสน
หลักแสนนะ
ครับ
แต่คุณผู้ชมครับเชื่อเถอะคุ้มเพราะมันอยู่มาเป็น100 ปี
100 ปีครับ
<laughs> กว่าจะโตมาขนาดนี้มะขามเนี่ยนะ
ครับ
นี่ฮะแล้วบ้านที่เขาสร้าง โรงแรมหลายๆที่นะฮะ ใช้แบบนี้เนี่ยเห็นปุ๊บสวยเลย
ครับ
ลงปุ๊บเราค้ำ
เนรมิตได้ทันทีเลย
เนรมิตได้ทันที
ครับ
นี่คือ ตัวอย่างฮะตัวอย่างที่วันนี้เรามาดูหน้างานเพราะว่าวันนี้เนี่ย คุณสินชัยก็จะลงเลย จะลงปลูกนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ครับ แล้วก็ยกปลูกต่อได้เลยโอเค
จะพาไปดูว่าวิธีการปลูกเขาปลูกไงด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราตามไป
โอเคเชิญครับ